ได้ทุกวัย
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคนค้นคนเช่นเคยนะครับทุกเที่ยงวันเสาร์ทาง Modern Nine ที วี แห่งนี้นะครับ และผู้สนับสนุนที่ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมรายการสารคดีชีวิตอย่างรายการคนค้นคน ก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า Eco Group Toyota Hilux Vigo ปูนอินทรีและธนาคารธนชาติครับ ท่านผู้ชมครับคนต้นเรื่องของรายการคนค้นคนวันนี้เป็นเด็กผู้หญิง หน้าตาสดใสน่ารักผมเชื่อว่าท่านผู้ชมได้ชมเรื่องราวของเธอแล้วต้องตกหลุมรักเธอทุกคนครับ เธอมีวัยเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นครับแต่ว่าสี่ขวบในการมีชีวิตของเธอตั้งแต่ลืมตาดูโลกใบนี้จนกระทั่งถึงวันนี้นะครับเป็นสี่ขวบที่เธอ ต้องเผชิญกับโรคร้ายที่พยายามที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอนะครับ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามโรคร้ายก็ไม่สามารถที่จะพรากความน่ารักน่าเอ็นดูไปจากเธอได้นะครับ เธอน่ารักแค่ไหนเรื่องราวของเธอเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการคนค้นคนวันนี้ครับ
สองสามสี่และ
เด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูคนนี้เธอมีชื่อว่าเด็กหญิงฟ้าใสนะครับสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ผมเชื่อว่าถ้าหากว่ามีลูกสาวอย่างฟ้าใสก็คงจะคิดตรงกันนะครับว่าเธอคือสิ่งที่งดงามและก็วิเศษที่สุดที่เบื้องบนประทานมาให้นะครับ ฟ้าใสไม่ได้น่ารักน่าเอ็นดูเพียงแค่หน้าตาเท่านั้นนะครับแต่ว่าฟ้าใสยังร่าเริงช่างพูดช่างเจรจา
What's your name?
Katie, what is your name?
My name is Rosa. She's beautiful.
You're beautiful.
ฟ้าใสยังเป็นเด็กที่ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ
เธอดูเข้ามาทำให้ฉันนั้นรักที่ใช่ไหม มันที่เข้ามาใกล้ๆมันคิดอะไรใช่ไหมใช่ไหมคุณผู้ชมจับมือหน่อยค่ะ
นอกจากนั้นฟ้าใสยังเป็นเด็กที่ชอบฟังนิทานและก็ชอบเล่านิทานให้กับคนอื่นๆฟังนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้ค่ะคุณแม่
ตัวอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ หนูน้อยหมวกแดงจะรีบไปแต่เช้า แล้วนำขนม ไปให้คุณยายที่บ้านสวนค่ะอ๋อชิโกเอ๊ะคุณยายคะคุณยายหนูน้อยหมวกแดงเองนะคะ น้องๆค่ะ
ครับ
วันนี้นิทานเรื่องนี้ก็จบแล้วนะคะ
เอาจบแล้วนะ ด้วยความน่ารักบริสุทธิ์สดใสของฟ้าใสผมเชื่อว่าเพียงแค่แรกเห็นคุณผู้ชมก็น่าจะหลงรักเธอเขาแล้วใช่ไหมครับจนบางครั้งอาจจะคาดไม่ถึงว่าเด็กผู้หญิงที่มีอายุเพียงแค่สี่ขวบคนนี้นะครับได้ผ่านการต่อสู้มาอย่างทรหดอดทนแล้วก็เข้มข้นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นสามารถมีชีวิตอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้นะครับ ด้วยวัยเพียงแค่ห้าเดือนนะครับฟ้าใสตรวจพบว่ามีเนื้องอกในสมองซึ่งเป็นโรคที่เกิดได้น้อยมากนะครับในเด็กที่มีอายุเพียงแค่ไม่กี่เดือนแบบฟ้าใสแบบนี้จนทำให้ฟ้าใสนั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่
คุณหมอเขาบอกเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงที่จะเป็นมะเร็งที่จะเป็นเนื้อร้าย แต่ตอนนั้นก็ยัง ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเพราะว่าตอนนั้นเป็นห่วงคือว่า ลูกเราจะฟื้นไหม แล้วผ่าตัดนานขนาดนี้ลูกเราจะเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเราจะเสียเลือดเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แต่ภาวนาว่าขอให้ลูกมีชีวิตอยู่
แม้การผ่าตัดใหญ่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำเนื้อร้ายออกได้ทั้งหมดทำให้ฟ้าใสต้องเข้ารับการทำเคมีบำบัดเพิ่มทั้งหมดถึงสิบหกคอร์สเพื่อควบคุมไม่ให้มะเร็งขยายตัว ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าสำหรับผู้ใหญ่ที่เคยผ่านประสบการณ์เช่นนี้มาแล้วคงจะทราบดีนะครับว่ามันหนักหนาสาหัสมากสักแค่ไหน
ก็มีผลข้างเคียงเยอะอะค่ะ เพราะว่าเด็กก็เล็กมากแล้วเจอยาแรงๆก็ชักบ่อย ก็เข้า ไอ ซี ยู ก็บ่อย ไม่อยากให้เขาเจ็บอะค่ะ ก็คอยให้กำลังใจเขาว่าค่ะว่าลูกลูกอยู่กับแม่นะอะไรอย่างเงี้ย เราโชคดีแล้วที่มาเป็นแม่ลูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็ดีใจที่ลูกมาเป็นลูกแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาบอกว่าลูกต้องอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเข้มแข็ง
หลังจากผ่านการรักษามาตลอดหลายเดือนนะครับดูเหมือนว่าพายุใหญ่น่าจะผ่านพ้นไปจากชีวิตของนางฟ้าตัวน้อยคนนี้แล้ว แต่ชีวิตนั้นก็ไม่ได้เป็นดังหวังนะครับเมื่อหลังจากการผ่าตัดได้มีการตรวจพบว่าตำแหน่งของก้อนเนื้องอกนั้นได้ไปกดทับบริเวณตรงศูนย์ควบคุมประสาทด้านการมองเห็นซึ่งนั่นก็หมายความว่าฟ้าใสนั้นจะต้องตาบอดสนิท
จริงๆแล้วข้างในเราก็แบบก็แย่เหมือนกันละแต่ก็คือเราก็ต้องอดทนให้เราอะจิตเข้มแข็ง เพื่อจะให้ให้มอบให้กับลูกลูกเราลูกเราก็ต้องได้รับแล้วก็สัมผัสกับเราจะได้รู้ว่าเออ เออโอเคลูกแม่แม่เข้มแข็งลูกเข้มแข็งนะอะไรอย่างเงี้ย ลูกเข้มแข็งนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าหนูจงต้องมีชีวิตอยู่ที่จริงให้กำลังใจเขาอะค่ะ แม่สายจ๋าลุกขึ้นเร็วตื่นได้แล้วลูก
อันนี้คุณจะมา โอ้ย
เอออืมไปไปเข้าห้องน้ำกัน อ่ะถอดกางเกงไงเอ่ย ถอดทีละข้าง ทำยังไง ตักน้ำอ่ะราดเลยลูกราดเลยเอาใส่สบู่ เอาใส่ก็กดปุ๊บถูถูถูตัวถูแขนอ่ะใหม่แม่จะแม่จริงช่วย ฟันแล้วใส่แปรงฟันนะฟันล่างก่อนนะเอาด้านไหนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใส่เลยใส่แขนทำไง ใช่เม็ดเนี้ยกระดุมทรงกลมนี่รังดุมนะลูกนะเนี่ยเขาผ่าไว้เนี่ยไว้สำหรับเอากระดุมเนี่ยใส่ที่รังดุมนี้สองเม็ดสามเม็ด กระดุมทรงกลม
จริงแสดงว่าตื่นมาแต่เช้านี่หน้าที่พี่ก็ต้องแบบพูดอธิบายอะไรตั้งแต่ตั้งแต่เช้าที่
ไหนไหนเรา ตั้งแต่เช้าตั้งตั้งแต่ลูกตื่น
อืม
คอยพูดซ้ำๆคอยบอกซ้ำๆลูกจะได้จำได้
แต่ว่าดีอย่างคือเช้ามาเนี่ยรู้ว่าตัวเองต้องไปโรงเรียนรู้หน้าที่
ใช่รู้หน้าที่
ไม่ไม่ไม่งง
จะจำได้ว่าตัวเองจะต้องไปเรียนอะไรบ้าง
อืม
วันนี้วันจันทร์ถึงศุกร์จะเรียนอะไรวันเสาร์อาทิตย์จะไปเรียนอะไรวันอาทิตย์วันอาทิตย์จะเรียนอะไร
เอาดึงขึ้นมา
ขึ้นมาช่วยกัน มาใส่ตะขอมันเก่งปึ๊ดเองเลย
แต่รอแป๊บนึงนะยาตัวนี้ มันเหนียวมาก
ขวดโต
นี่กินยาอะไรอะคะ
เป็นยายาภูมิแพ้ค่ะ อ่ะเอาขวดยักษ์เลยขวดยักษ์เลย
ฟ้าใสตื่นกี่โมงรู้หรือเปล่าหนูตื่นกี่โมงหนูรู้หรือเปล่า
special
ไม่รู้ค่ะ
แล้วตื่นมาแล้วตื่นมาแล้วทุกทีต้องทำอะไรก่อนรู้ไหมเวลาตื่นนอนปุ๊บฟ้าใสต้องทำอะไรก่อน
อาบน้ำ
แล้วทำอะไรอีกลูก
ล้างหน้า
ค่ะ
แต่งตัว
อืม
ใส่เสื้อผ้า
อืมแล้วเตรียมไปไหนคะ
ใส่กางเกง
อืม
แล้วเตรียมไปโรงเรียน
ค่ะแล้วหนูอยากไปโรงเรียนไหมคะลูก
ไม่อยากค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะไปที่โรงเรียนไม่สนุกเหรอคะ
ไม่สนุกเลยแต่ว่า มันจำเป็นควรต้องไป
ค่อยๆลงนะคะลูกคนเก่งได้แล
ผมจะค้อยปิดไฟให้แม่เลย
วสบาย จ้ะ โอ้โห ยังไม่ทานข้าวก็มีพลัง ใช่
มีผลไม้
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน
ลายแปรพัน
หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ป้อนเองเลยหมู่หนึ่งอึ๊บ
เนื้อนมไข่
เออเก่งมาก
หมดหนึ่งแล้ว
ใช่หมู่หนึ่งแล้วว่าใส่ได้กินหมู่หนึ่งแล้ว
อย่าลองอย่าลองอย่าลองอย่าลา
อะไรอีกอะ เช้ากิน
ฟัดฟัดเย็นกินฟักฟัด
<laughs> ฟักผ่าน อ่าไหว้แล้วนะจะผ่าแล้วนะฟ้าสายยกมือไหว้ อ่ะให้มองเห็นมองเห็นให้ฟ้าใสแข็งแรงแข็งแรง
ถ้าเอ็นหนูมองเห็นมองเห็น
ระวังล้มนะลูก
ไม่แข็งแรงว้าย
โค้ง
ใช่ ฟ้าใสก็สอบเหมือนเหมือนกางเกงเลยลูกจับขอบ
พี่โรจน์นี่ต้องมาส่งฟ้าใสทุกวันเหรอคะ
ใช่
มาส่งมารับ
ทำไมปิดอ่ะ
มารับแม่มารับ
ทำไมปิดจะฟัง
เออแต่ว่ามาส่งนี่มาทุกเช้า
ทุกเช้า
ทำไมปิด
อืม
เทียบ
เดินตามมาแล้วจะเจอกันอ่ะสวัสดีป้าออก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิ่งวิ่งเร็วเขาเข้าแถวกันหมดแล้วเร็วเร็วเร็วรถ เก่งที่สุด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อะระหะโต สัมมา
น้องฟ้าใสนี่เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองนะครับซึ่งเป็นชั้นที่เล็กที่สุดในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในห้องฟ้าใสนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุดในห้องนะครับแล้วก็สุขภาพก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณครูประจำชั้นก็จะต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
เอาส้นเท้าติดพื้นไว้ ตรงนี้ติดพื้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ นั่งเก้าอี้ มีอุปกรณ์เสริม
นี่คุณครูก็คือว่าของเขานี่ต้องใช้มีถ้วยถ้วยช่วย
ค่ะเชิญ
อืม
ขอบคุณค่ะอาศัยขนมไหมคะ
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไหนอะมือขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
แกะให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ทันใดทันใด
ใช้บริการเลยนะอืม อืม
ทันทีทันใด
ทันทีทันใดนะ เอาเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
นะ
นะเอา อืม
อร่อยปะ
อร่อย นมอยู่ไหน นมอยู่ไหน
เดี๋ยวถ่ายหนูหน่อย
ถ่ายแล้วเนี่ยอ่ะ กินนมบ้าง เป็นเด็กที่มีความจำดีนะครับอย่างเวลาพูดนี่จะบอกว่าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบนี่ก็คือฝ่ายข้อมูล ในรายการคนค้นคนจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆกับน้องฟ้าใสนะครับเขาก็จะจำได้ว่าคนไหนชื่ออะไรบ้าง แล้วคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยคนนั้นเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ประสาน
พี่ประสานจริงๆควรจะเป็นลุงมากกว่านะ <laughs> เป็นลุงแทนได้ไหมไม่เป็นพี่ได้ไหม
ลุงมันแก่แล้ว นู่น
<laughs> ลุงมันแก่แล้วเหรอ
ต้องเป็นพี่
เป็นพี่เนาะเออ
นู่น
<laughs> ถูกใจจริงๆนะเนี่ยนะ
รักพี่ประสานเนาะ
อืม รักฟ้าใสเหมือนกันเนาะนะ นี่นี่มาแรกๆเป็นยังไงบ้างครับตอนมาแรก
มาแรกๆนี่ช่วยเหลือตัวเองนี่ไม่ได้ต้องให้ผู้อื่นช่วยเหลือตลอดนะคะ
ๆอ่า
และที่มีปัญหาที่เราเห็นมากๆก็คือในเรื่องของการทรงตัวการทรงตัวน้องน้องจะสูญเสียเหมือนสูญเสียการทรงตัว
อืม ครับ
ซึ่งอาจจะเกิดจากโรคหรือจากการผ่าตัด
อืม
ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แต่แต่ถามว่าตอนนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้น
อืม
ในระดับหนึ่งนะคะครูดาเองเนี่ย
ครับ ฮะ
ฝึกเขาในห้องคือหนึ่งเวลาเดินเนี่ยหรือไปไหนมาไหนก็ช่างจะจูงเขาแล้วให้เขาเดินเองตลอดนะคะแล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์ช่วยก็คือจะเป็นถุงทรายเล็กๆนะคะให้เหมาะกับน้ำหนักเขาก็คือขอขอน้ำหนักที่น้อยแล้วก็ใส่ไปที่ข้อเท้า
อ๋อ ฮะ ครับครับ อ่า
ฝึกการเดินอ่ะเดี๋ยวครูดาติดให้แล้วก็ใส่พาพาถุงทรายเขาเดินนะ
ครับ
น่าสงสัยเดินเล่นนะ
ใช่ใช่หนูพาถุงทรายเดินเล่น เพราะว่ามันเบาอ่ะเดินเดินเดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อย ทางนี้ก่อนไปหายาย่าหญิงกันอ่า อาจจะ อ่า กลับหลังหันปุ๊บจับขวา อ้าวมือซ้ายมา เร็ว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 ฟ้าใสตอนนี้สิ่งที่ต้องทำให้กับเขาก็คือหนึ่งในเรื่องของในเรื่องของร่างกาย
อืม
นะคะร่างกายแล้วก็ควบคู่ไปกับการที่เราจะสอนในเรื่องของวิชาการให้เขารู้จักอักษรเบรล
อ่า
นะคะตอนนี้ก็เอาแค่ทักษะพื้นฐานให้รู้จักว่าแถวเป็นยังไงเบรลเป็นยังไงเขาเขียนเรียงกันเป็นยังไงแค่นั้น
กอไก่สระอา
สองสระอีสองสามอ่ะฟ้าใส
คะ
เอามือมาเอามือขวาขอมือขวาค่ะ อ่ะ อาจจับค่ะใต้เส้นใต้เส้น อ่ะกดหนึ่งสองลงลง
หนึ่ง สอง สาม
สามกดสิคะออกแรงกดปึ๊บนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หก
อ่าสาวิตรี จอจานจอจานบอกจุดก่อนจะฟ้าใสลงมาลูกเร็วใส่สเลสกันเร็วเขียนหนังสือกันเขียนไหมจ๊ะ นี่ไงเดี๋ยวจะเอากระดาษให้ กำดินสอฟ้าใสกำดินสอกำกระดาษใหม่กระดาษเก่า
ภาษาจะตามหนูไปที่บ้านไหม
แต่เขียนแต่เขียนโชว์สักตัวหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้จ้า
อ่าแต่เขียนโชว์ก่อนนะ
นั่นแหละเก่งมากขึ้นข้างบนซ้ายมือหกเปลี่ยนช่องยกขึ้น ฟ้าใสเป็นเด็กที่เรียนรู้ได้เร็วค่ะถือว่าในระดับของในเรื่องของพัฒนาการทางสมองเนี่ยถือว่าปกติ
แต่นี่ดูเหมือนเป็นเด็กหัวไวหรือเปล่าฮะ
ไวค่ะน้องจะความจำดี
เป็นเด็กหัวไว แต่นี่หนูเห็นแววอะไรไหมฮะหญิงชอบเขาวิชาที่เขาเรียนเขาทำเขาถนัดอะไรฮะเขาชอบร้องเพลง
เขาชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงแล้วก็จะจำจะจำเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายแล้วแล้วก็เร็ว
อ่าฮะ
กะเอาเอาเอากะเอาเอา เอาเอา แล้วที่ก็เอาเนื้อทองเราใส่เลยเลยเออเอา เอาเฮ้อ
ฟ้าใส ไหนครูแอลอยู่ตรงไหน โอ้เก่งมาก
หนู
อ่าต่อไปนี้จะเป็นการโชว์ของเด็กหญิงพันละมนคุณได้ได้ร้องกับดนตรีนะ
ค่ะ
ต้องร้องนะต้องร้องนะครูไม่ให้ร้องเออเอออย่างเดียวนะ
ค่ะ
อ่ะ
แม่จะวิชาฟิว อยู่ในวิทวิวสยาม ตะวันสันฟ้าสว่างให้เธอเดินทางมาเมืองไทย แม่จินเวทคาเฟล อยู่ในวิทวิวสว่าง ตอนคนตาบอดท่านเยี่ยมยอดเหนือกว่าผู้ใด น้อวิญญาณท่านอหมดตันคนตา บอไทยตบมือให้หนูหน่อย
อ๋อก็มีความจำดีอ่ะร้องชอบชอบร้องเพลงเขาก็รู้จักจังหวะดนตรีได้ดีอะไรได้ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อคือร้องเหมือนร้องไม่คล่อมจังหวะอะไรแบบนี้นะครับ
เออ เออฮะใช่ก็สังเกตดูเวลาที่เขาเวลาดนตรีเล่นเขาก็จะทำมือไปกับดนตรีเราก็รู้สึกว่าเขาก็ ก็ได้บางทีก็อาจจะมี มีเกนิดหน่อยก็อย่างนี้แหละเออชอบโชว์
<laughs> อืมอืมชอบโชว์ให้
เด็กชอบ show off เวลาร้องกับคนอื่นหลายๆคนสิเขาจะไม่ชอบไม่
ไม่ชอบร้อง
ไม่ค่อยอยากจะร้องอยากจะร้องคนเดียว
อ่าฮะฮะ
เออ เออแต่เราก็ต้องฝึกเขาให้เขาอยู่ร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆได้อ่ะ
อืมครับครับ
อืม
ใต้โต๊ะเบาเบาค่ะ อ่ะฟ้าใสบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดี
สวัสดีค่ะก้มศีรษะลงคุณครู
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
มาลองมันก็มากันแต่เช้า
ตอนเรียนนี่ง่วงๆพอได้กลับบ้านนี่จะกระฉับกระเฉงแล้วนะฟ้าใส
จะรู้เวลาค่ะ จะรู้เวลาพอพอพอถึงเวลาปุ๊บจะแบบว่า
กลับบ้านแล้วนะครับ
เดี๋ยวแม่ยังไม่มาแม่ยังไม่มาให้แม่มารับก่อน
เดี๋ยวรอแม่ก่อน
ฟ้าใสจ๋าพี่ศิลป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ก่อนลูกฟ้าใส
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ยังคะลูก
วันนี้ท่านปู่มาไหมอ่ะ
มาค่ะวันนี้ฟ้าใสที่บอกว่าหนูอยากได้ทานอะไรอะลูกคุณแม่เตรียมไว้
ขนมปัง
ขนมปังทาอะไรคะ
ชานม
แม่เตรียมไว้ให้หนูด้วยมีค่ะฟ้าใส
มีไหม ค่ะ
ขนมปังทานม เย่ดีใจไหมลูก
ดีใจ
ดีใจนะคะชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจจังเลย
ขอบคุณคุณแม่ยังคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้พอเขาเริ่มโตขึ้นเขาเริ่มเริ่มถามจริงไหมว่าเออเขาเป็นอะไรตาเขามองไม่เห็นอะไรอย่างเขาเริ่มเริ่มมีคำถามไหม
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างว่าเออ
อืม
แต่ว่าคือมีบอกเขาค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกคือเขาอาจจะไม่ค่อยถามคำถามนี้แต่เคยถามเพราะเนื่องจากว่าจริงอ่ะอธิบายเรื่องนี้ให้เขาตั้งแต่เด็ก
ครับ อ๋อ
คอยบอกเขาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ว่าหนูมองไม่เห็นเพราะอะไร
อ่า
มาที่มาที่ไปของเนี่ยบอกตั้งแต่เขาผ่าตัดเป็นโรคอะไรคีโมเพราะอะไรแล้วมองไม่เห็นเพราะอะไร
อืม
จริงจะอธิบายให้เขาฟัง
ครับครับ
ค่ะ แล้วมีแบบว่าก็แค่แบบว่าเออความรู้สึกที่เขาบอกว่าเออเช้ามาเขาบอกว่าหนูอยากเห็นหน้าแม่อยากเห็นหน้ากง
อืม
ได้ลูกเดี๋ยวแม่จะเป่าให้หนูแม่จะเสกให้หนูเห็นขอให้หนูเห็นนะ
อืม อ่า
หนูเห็นแม่หรือยัง
แล้วอย่างเวลาเขาถามจริงๆบอกอยากจะเห็นหน้าแม่อยากเห็นหน้าผมจริงจริงฟังแล้ว
จริง
นั่นไหม
สะเทือนใจ
สะเทือนใจไหมอืม
สะเทือนใจค่ะ
อืมฮะ แต่ก็พยายามแบบทำความเข้าใจไป ครับ